สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อเขายังแคร์เราอยู่ไหม ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะ ร้อนมากเลยอะไหนใครบอกว่าสงกรานต์จะหนาว ร้อนอะแล้วพอร้อนก็แบบ ขี้เกียจ ขี้เกียจทำนู่นทำนี่อยากอยู่เฉยๆ นี่คืออัดคลิปไปเนี่ย โทรศัพท์ก็แบบขึ้นเตือนแล้วนะ ขึ้นเตือนว่าแบบ เครื่องร้อน เดี๋ยว เดี๋ยวคงต้องหยุด <laughs> เดี๋ยวขอทำคลิปอีกสักนิดนึง ต้องพักเครื่องก่อน พออากาศร้อนเครื่องมันก็ร้อนเร็วด้วยนะ เออ เท่าที่ผู้อ่านสังเกตนะ อ่ะ มาดูกันว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาคนนั้นเนี่ย ยังแคร์คุณอยู่ไหม เขายังแคร์เราอยู่ไหม โอ้โห Page of Cups Ten of Cups Strength เปิดสามใบแล้วดีมากเลยอะ ไม่อยากเปิดอีกแล้วใช่ไหม โอ้โห Ace of Pentacles เขายังแคร์เราอยู่ไหม Page of Swords ยังแคร์อยู่นะคะ แคร์มากด้วย ไม่ว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มีปัญหาอะไรกันก็แล้วแต่คุณถึงอยากจะรู้ว่าเขาแคร์คุณอยู่ไหม ผู้อ่านบอกได้เลยว่าเขาแคร์คุณอยู่ แคร์มากๆด้วย เขา คิดถึงคุณ เป็นห่วงเป็นใยคุณ และเขาก็รักคุณมากๆด้วย และเขาก็แอบส่องแอบมองคุณ แอบส่องแอบมองคุณอยู่ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนทางไหนที่เขาทำได้ เขาก็ทำ บางคนเขา เขาอยากรู้เรื่องราวความเป็นไปในชีวิตของคุณน่ะ แล้วเขาก็รอคอย รอคอยข่าวสารจากคุณ รอคอยข่าวสารในที่นี้อาจจะรอคอยการติดต่อจากคุณ หรือ เอ่อ รอคอย คุณอาจจะอัพ อัพอะไรลงในโซเชียลของคุณนะคะ ใน Facebook ใน ไอ จี อะไรอย่างเงี้ย เป็นความเคลื่อนไหวในชีวิตของคุณน่ะ เขาก็คอยติดตามดู เพราะเขาอยากรู้ความเป็นไปในชีวิตของคุณ อืม เขาอยากรู้เรื่องราว อยาก อยากรู้ข่าวสารของคุณ คุณอยู่ดีไหม คุณมีความสุขดีหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย มีความ มีความคิดถึง มีความห่วงใยนะคะ มีความอยากติดต่อ อยากสื่อสาร อยากพูดคุย อืม อยากจะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณด้วย บางคนอยากจะให้ของขวัญ อยากให้ของฝาก คือถ้าคุณกับเขาอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน ยังรักกันดีอยู่ ยังคบหากันอยู่ ยังอยู่ในความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย ผู้อ่านคิดว่า เขาน่าจะแบบ เอ่อ กำลังรอ รอจังหวะเวลาที่จะมาหามาเจอคุณ หรือว่ามีการส่งข่าว มี มีข่าวดีอะไรบางอย่าง ที่จะบอกกับคุณ หรืออาจจะบางคนนะ อาจจะมาเป็นแบบ เป็นของขวัญของฝากให้กับคุณ เป็นของ อาจจะเป็นของมีค่าก็ได้ หรือของ ของมีค่าในที่นี้ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นของที่มีมูลค่านะ อาจจะ อ่ะ มีมูลค่าด้วย หรืออาจจะเป็นของที่ไม่ได้มีราคาแพงมาก แต่ว่ามันมีคุณค่าทางใจ อะไรแบบเนี้ย ที่คุณเห็นแล้วคุณอาจจะแบบรู้สึกดีใจอ่ะ ที่ ที่เขาเอามาให้คุณ ต่อให้มันไม่ได้เป็นสิ่งของที่ ที่แพง หรือมีมูลค่ามากมายนักอะไรอย่างเงี้ย แต่เป็นสิ่งที่คุณอยากได้ เป็นสิ่งที่คุณชอบ อะไรแบบนี้ก็ได้นะ อาจจะเป็นของเล็กๆน้อยๆ อืม เช่น คุณชอบกิน ขนมร้านหนึ่ง เป็น เป็นขนมร้านโปรด เป็นขนม หรือว่าเป็นขนมที่คุณอยากกินมากๆ แต่ว่ามัน มันหาซื้อยาก มันต้องแบบเข้าคิวอะไรอย่างเงี้ย แต่ราคามันก็ไม่ได้แพง อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆนะคะ แล้วเขาก็แบบเหมือนไปเข้าคิวต่อแถวซื้อจนได้ของชิ้นนั้นมา จนได้ขนมชิ้นนั้นมาเพื่อเอามาให้คุณอะไรแบบเนี้ย นึกออกปะ เป็น เป็น เป็นแนวแบบ ลงทุนลงแรงอะ เพื่อทำให้คุณยิ้มได้ เพื่อทำให้คุณมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องราวดีๆอะค่ะ ที่เขาจะทำให้คุณ อืม อันนี้กรณีที่แบบว่าไม่ได้โกรธ ไม่ได้เคือง ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ มีปัญหากันล่ะ ถ้าคนที่มีประเด็นกัน คนที่ เลิกลากันไปอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยังแคร์คุณอยู่นะ คุณยังเป็นความ ความรักของเขา คุณยังเป็นคนที่เขารัก คุณยังได้สิบเต็มสิบอยู่นะ <laughs> ยังได้ถ้วยสิบใบของเขา ไปทั้งหมด อืม ยังเป็นเหมือนคนในครอบครัว เป็นคนที่เขา เอ่อ รู้สึก อิ่มเอมใจ เป็นคนที่เขายอม สยบให้ อืม และเขาเนี่ย ถ้าเป็นคนกรณีที่เลิกกันไป หรือว่าห่างหายกันไป หรือมีปัญหากัน มีประเด็นอะไรกัน ทะเลาะอะไรกันอยู่เนี่ย ผู้อ่านรู้สึกว่าเขาอยากติดต่อมาหาคุณ เขากำลังแอบส่อง แอบมองคุณอยู่ว่า เออ ตอนนี้คุณ คุณเป็นยังไงบ้าง คุณมีคนอื่นหรือยัง คุณหายโกรธหรือยัง คุณมีความสุขดีไหม อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณ แล้วก็อยากจะขอโอกาสกับคุณด้วย อืม เป็นไปได้ว่าอยากขอโอกาสกลับมานะคะ ขอโอกาสกลับมารักกันใหม่ ขอโอกาสกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง พลังงานดีนะเนี่ย ดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับเขาอีกไหม Romantic feeling อืม เนี่ย เขาอยากกลับมาหาคุณ เขาคิดถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานการณ์ไหนนะคะ ยังรักกันดีอยู่หรือว่าเลิกลากันไปแล้ว แยกทางห่างกันไปแล้วเนี่ย เขายังมีความรู้สึกรัก ยังมีความรู้สึกคิดถึงคุณ และอยากอยู่ใกล้ๆคุณ อยากแสดงความรู้สึก ที่มีในใจจริงๆ ให้คุณได้รู้ ความรู้สึกในใจจริงๆ ก็คือเขารักคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆ แล้วก็อยากจะแสดงออก ให้คุณรู้แบบชัดเจน It is safe for you to love อยากจะดูแล อยากจะปกป้องคุณนะคะ อยากจะทำสิ่งดีๆให้กับคุณ มอบสิ่งดีๆให้กับคุณ Lightning เอ้ย อาจจะมีเซอร์ไพรส์ก็ได้นะ อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะ แบบ มาแบบไม่ทันตั้งตัวอะไรอย่างเงี้ย อืม Girl Talk นึกออกละ เข้าใจแล้ว การติดต่อมา อาจจะติดต่อมาในเชิงที่แบบว่า just friend ก่อนอะไรอย่างเงี้ย ในกรณีที่ อันนี้ผู้อ่านนึกถึงกรณีของคนที่ที่งอนงอนกันอยู่ หรือว่าเลิกลาห่างหายกันไปแล้วอะนะคะ มันอาจจะมีการติดต่อมาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว ไม่คาดคิดว่า เอ้ย อยู่ๆเขาจะติดต่อมาอะไรอย่างเงี้ย แต่การติดต่อมาพูดคุยกับกับคุณอะเขาจะมาในแบบ ไม่ไม่ได้มาในเชิงชู้สาวนะ ไม่ไม่ได้มาแบบมาจีบหรือว่ามาขอโอกาสเลยทันทีนะ แต่จะเหมือนแบบ เออ คุยกันเหมือนเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย แบบสบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง เหมือน เหมือนเพื่อนคุยกันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมาในในรูปแบบนั้นก่อน เออ เป็นการแบบเหมือนเหมือนหยั่งเชิงอะถ้าคุยกันแบบนี้แล้วคุณโอเค เขาก็อาจจะทักมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณไม่ได้มีท่าทีที่แบบปฏิเสธเขาหรือบล็อกเขาหรือ หรือตัดขาดจากเขาไม่อยากคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ผู้อ่านคิดว่าเขาเขาอยากหยั่งเชิงคุณก่อน อยากหยั่งเชิงก่อนก็เลยจะมาในในในเชิงนี้นะคะ โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะคะ อืม จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ